วันนี้เจอเซอร์ไพรส์อีกแล้ว คุณแม่จะให้ของมูลค่าเยอะกว่าค่าแต่งหน้าหนูอีก แม่ให้จริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ เต็มใจค่ะ
อุ้ยตายแล
คุกเข่า
้ว
ตั้ง
คุกเข่าเดี๋ยวนี้
ตั้งตั้งใจค่ะ ตั้งใจค่ะ
ขอบพระคุณคุณแม่มากเลยค่ะ คุณแม่ยิ่งใหญ่ไพศาลยิ่งกว่าแม่ในลำไส้ของหนูอีก
มีสตรอเบอรี่
<laughs> มีสตรอเบอรี
ส้มจุกของเกาหลีค่ะ
่ ของเกาหลีค่ะ ของประเทศไทยกินไม่ได้ค่ะ MadamPam สากลิ้นส่วนส้มเนี่ยกินทั้งเปลือกเลยค่ะ หนูเสียดายนะคะ ไม่ต้องห่วงแล้ว
เอารับมอบรับมอบรับมอบ
อีกูไม่เหลือที่จะถือแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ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 
ขอบคุณนะคะ คุณแม
ค่ะ มาดามดูแลสุขภาพนะคะ
่ขอบคุณค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เพนนินซูล่านะคะ เจอกับคุณแม่เคสพิเศษนะคะ เอาตังยัดแล้วก็จองแล้วก็ไปเลยค่ะ คุณแม่ขาเซอร์ไพรส์หนูขนาดนี้หนูจะช็อกเอานะคะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
อ๋อดิฉันชื่อปวีณานามสกุลนววัฒนทรัพย์ค่ะ
น่ะ เป็นไงเราบอกชื่อนามสกุลจริงเลยนะคะแล้วมาถึงปุ๊บไม่ทันไรค่ะ
อ่า
อีกายหยิบมาหน่อยลูก
นี่ค่ะ
มาถึงปุ๊บมีแต่ลูกมีแต่เขาเรียกว่าอะไรช่างต้องเตรียมสิ่งดีๆให้ลูกค้า
แม่
แม่จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแม่บอกว่าเปิดดูก่อนค่ะ ไม่รู้ถูกใจหรือเปล่า
อันนี้แม่ซื้อมาใช้เองใช่ไหมครับ
อ๋อ เผื่อ MadamPam โดยตรงเลยค่ะ
โอ
<laughs> แล้วแม่บอกไม่รู้จะชอบหรือเปล่าอุ้ยตายแล้วนี่ถ้าเป็นขนมเค้กนี่เขย่าขนาดนี้นี่น่าจะเละหมดแล้วนะคะ
้
อ่านี
สรุป่เปิดมาเป็นส้มสี่ลูก
คริสเตียนดีออร์ อ๋อไม่ค่ะนู่นค่ะ แม่เตรียมไว้ให้แล้วค่ะ แม่บอกว่าเผื่อใส่บาตรค่ะ แต่จริง ๆ แล้วไม่ได้ใส่บาตรนะคะ เสร็จ MadamPam หมดค่ะ พระไม่ได้กินค่ะ อ่า ดูอุ้ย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 ตายแล้วคุณแม่หนูไม่กล้าเปิดเลยอ่ะ
โอ้
เปิดสิคะ
อุ้ยเปิดสิคะเปิดสิคะคุณแม่ซื้อมาเซอร์ไพรส์อ่ะ ว้าย
มันคือ
คริสเตียนดีออร์น้ำหอมกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
แค่ขวดนึงก็หลายพันแล้วนะคะ คุ้มแล้วค่ะ วันนี้ทิปไม่ต้องมีก็ได้ <laughs> เป็นเซ็ตบำรุงผิวตอนแรกคิดว่าเป็นน้ำหอมสองกล่องใหญ่ๆ เพราะเห็นหน้า MadamPam ใหญ่มาก แต่ตอนนี้หน้าเล็กเท่าฝ่ามือแล้วค่ะ
โอ้
เอ
โอ
อทำไมแม่ดีกับหนูอย่างนี้ล่ะคะ
้
แม่คะช่วยเป็นแม่หนูจริง ๆ เลยได้ไหมคะแม่หนูยังไม่ขนาดนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ได้
ล่าสุดแม่บอกว่าไงรู้ไหมคะ ระวังนะ จะโดนหลอกบอกอ๋อมีแม่คนเดียวนั่นราคาที่หลอกหนูได้ <laughs> กราบขอบพระคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะ
กราบขอบพระคุณครับ
พี่วิทย์คะปล่อยให้เขาคุยกันไปนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เสร็จดิฉัน
<laughs> สรุปอี MadamPam เอากล่องเปล่ากลับบ้านค่ะ <laughs> เราก็ตอบแทนด้วยสิ่งดีๆ ด้วยสติกเกอร์สามร้อยบาทพอนะคะ <laughs> ตอน
ของแม่เท่าไหร่นะครับของแม่ที่แม่ให้แพม
ห้าหมื่น
เกือบหมื่นนะคะ
<laughs> แล้วเธอให้แม่เท่าไหร่
จะเป็นเป็นหมื่นแล้วค่ะ สามสิบบาท ก็เข้ากับประกันสิทธิ์รักษาทุกโรค <laughs> คุณแม่เนี่ยค่อนข้างมีอายุแล้วก็คุณแม่ไปผ่านศึกสงครามผ่านแดดมาอ่านี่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 มีการเอาชุดมาแล้วนะคะพร้อมแม่ซื้อผ้ามาเม็ดเดียวแล้วแม่ต่อสองชุดเลยเหรอคะ
เมื่อวานผมพาเมียไปโรงพยาบาลครับ
ไปเช็คหูแต่หมอมาตรวจผมหมอบอกว่าถ้าเกิดว่า MadamPam สนใจการปลูกผมเนี่ยเดี๋ยวทางโรงพยาบาลดูแลให้
<laughs>
ซึ่งทุกคนเข้าใจมาตลอดว่า MadamPam อะใส่วิก
อ่า
แล้วหมอบอกว่า MadamPam คะถ้า MadamPam ใส่วิกตลอดเนี่ยมันไม่ดีนะคะยิ่งวิกผมยาวอย่างนี้ด้วยผมมาดามเนี่ยอาจจะร่วงได้คุณหมอคะกรุณาดูท้ายทอยหนูด้วยค่ะ
เออ
หมอคะผมจริง
แล้วเมื่อไหร่จะเริ่มแต่งหน้าฮะนี่จะตีห้าแล้วเนี่ย
ก็เรื่องของกู
<laughs>
คุณแม่น่ารักมากตอนที่จอง MadamPam แม่ไม่เล่น Facebook ไม่ทำอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นค่ะแม่อยู่ๆมายัดเงินเลยค่ะแม่บอกโอเคค่ะเดี๋ยวแม่รีบไปก่อนนะคะแล้วเจอกันค่ะ
เฮ้ยรำคาญรีบแต่งหน้าแม่เลยเลยได้ไหมแม่จะลงข้างล่างโรงงานแล้ว
คุณแม่ครับพูดตามหนูหน่อยได้ไหมคะแล้วหันหน้าไปที่คุณวิทย์ค่ะ yes ได้ไหมคะ
อย่าด่าผัวเยอะวันนี้ผัวไม่กลัวเมียนะบอกไว้ก่อน
ทำไม
ผัวมีอุปกรณ์ปราบเมีย
ทำไม
นี่ อ้าวไม่ออก โอ้ย ตายแล้วขอโทษขอโทษ
มึง
ขอโทษโดนตาโดนหน้าไหมจ๊ะ
โดนหัวกูเต็มเต็มเลยเนี่ย
เนี่ยแหละอุปกรณ์
ดีนะที่กูยีผมแน่นถ้าไม่ได้ระบุบเลยนะ
อุปกรณ์ปราบเมียเนี่ยถ้าเกิดเมียดื้อนี่รู้ไหมนี่อะไรไม้เท้าตีสุนัขนะเนี่ย
แล้วมึงคิดว่ากูจะใช้ตีสุนัขหรือกูเอาสามอันมัดรวมกันดีกว่า
<laughs>
แล้วคุณแม่คุณแม่คิดว่าหนูจะเลือกอะไรคะระหว่างผัวปากร้ายกับไม้ตีสุนัข
อย่า
ไปซื้อเพิ่มไหมกูอีกสองอัน
อย่าอย่าเล่นกับผัวแรงๆพูดจากับผัวดีๆเข้าใจไหมฮะฮะ
หัวกูกว่าจะยีได้ขนาดนี้มึงทุบยุบเนี่ยมึงต้องรับผิดชอบ
พูดกับผัวดีๆไม่งั้นเดี๋ยวฟาดนะฮะ
ไม่ อ่ะแม่ดูเลยค่ะ
สวยค่ะ
นะจบรู้เรื่อง
ตรงนี้ตรงนี้มันมันมันเกินมาไหม MadamPam คะ
อ๋อไม่ค่ะให้คุณแม่แลบลิ้นไว้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะทีละ <laughs> ก็สวยเสร็จไปเรียบร้อยแล้วคุณแม่ชอบไหมคะแต่ถ้าวิ่งแล้วอยากได้มูลค่าเท่ากับพี่ตูนต้องกระชากสร้อยคุณแม่นะคะ
ชอบค่ะ